โอกาสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับอยู่กับผมออโต้นะ วันนี้เราก็จะมาทำการใบ้คลิปที่ผมจะลงพรุ่งวันนี้นะครับ วันนี้พรุ่งนี้อะไรล่ะ ก็ใช้ Windows สิบเอ็ด นะ เดี๋ยวผมเรียนมาโครนะ ผมใช้เรียนมาโคร นี่ครับข้อความนะ เตรียมเสร็จแล้วนะครับ ใครอยากดูดูได้เลย ผมจะปล่อยตอน ตอนนี้เวลาของคอมพิวเตอร์นะ ก็คือสามทุ่มสี่นาทีนะครับ แล้วดูนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกัน เดี๋ยวจะว่าให้บางคลิปนะ คือคลิปเนี้ย เดี๋ยวผมเปิดให้ เปิดให้ดูนะกับคลิปนี้ เดี๋ยวหาไฟล์ก่อนนะครับ วิดีโอ ตรงนี้นะของผมจะมีไฟล์อันนึงอยู่ คลิปที่ผมเอาลงก็จะเป็นคลิปนี้ใช่ไหมวะ คลิป เอาลงครับก็จะเป็นคลิป อันนี้ใช่เปล่า ไม่ใช่ คลิปนี้นะครับ คลิปที่ผมจะเอาลงนะ ไปดูจะเป็นยังไงครับกับคลิปที่ผมเอาลง มันจะไม่ได้ยินเสียงแต่ผมจะป้ายให้บางอันนะ ครับเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปให้บางฉากแล้วกันนะครับ ฉากนี้ผมซื้อปืนนะ อาจจะดูให้ดูแค่นี้แล้วก็จะตัดไปอีกฉากฉากเลยนะ อีกฉากคือฉากนี้ครับผมก็ไปมั่วๆนะฉากประมาณนี้อาจจะเห็นคลิปแค่นี้เพราะว่าผมก็ตัดลงมาในช่องมือถือผมแค่นี้ ตรงนี้ก็ซื้อปืน ตรงนี้ก็จบเกมนะ ก็ขึ้นเสียงไปแล้วกันนะ ค่อยมาใบ้อีกที ค่อยมาใบ้อีกทีนะว่าเดี๋ยวกันค่อยโอเคนะครับ จบที่จุดนี้ ใบ้แค่นี้พอนะครับ สองนาทีนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ See you again next time เจอกันใหม่แล้วกันครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ผมอาจจะอัดคลิปลง หรือไม่อัดคลิปลงก็อยู่ที่ผมเลยนะ นะ เดี๋ยวไปรับชมกันต่อได้